สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่อง แม่หน่อยน้องเหมย วันนี้พามาชม
ทุ่งทานตะวัน
ทุ่งทานตะวันที่ไหนนะ
ที่วารินชำราบ
วารินชำราบ เป็นแดนมาร์กอีกแห่งหนึ่ง เป็นทุ่งดอกทานตะวัน ที่แบบงามอู้ยมันย้อนแสง ย้อนแสงย้อนแสง
ลูกสาวถ่ายให้ลูกสาวหน่อยเอาไปไปก่อนแม่ดอกถ่ายก็ได้ลูกไป
มาตรงนี้ลูกมา
ไปลูกไปไปถ่ายให้ย่าเนี่ยแม่เจ้านั่งงานกันอะไรเด้อ
มาตรงนี้เหรอ อ้าววันนี้พาชม ดอกทานตะวันค่ะ ทุ่งดอกทานตะวันที่วารินชำราบอุ้ยกระหลำเขาเจ้าตัดออกแล้วจะมางามแต่พักแถวนี้ดินงามนะโอ้อือหือใหญ่กว่าหน้าเลย ใหญ่กว่าหน้า
ไปเด้
ยังเรียนไปที่มาจังไหน
นั่งเบิ่งอยู่ใกล้ๆเนี่ย
เป็นอย่างเมื่อย มันย่างไปทำอยู่แล้ว
ปลูกที่สูง <coughs> ปลูกทุกสิ่งทุกอย่าง
ต้องหลบ
ไล่สดป่ะ
คุณอารมณ์บริการที่
อ่ะเป็นคนเสร็จในจังหวัดเนี่ยวะบอกจวดๆจังหวัดเนี่ยใช่บ้านจับบ้านสิ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก มื้อนี้ก็อยู่ไร่ลุงตะวันนะครับอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มีแห่งเดียวในอำเภอวารินชำราบนะครับ นี่ครับพี่น้องความสวยความงามของทานตะวันนะครับเด้อเดี๋ยวจะลงในช่อง YouTube ให้เบิ่งนะครับพี่น้อง นี่ครับ ซึ่งพื้นที่ก็อยู่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลนะครับ
ทีนี้เอางามก่อน
แดดอ่อนๆนะครับช่วง เหมาะสมที่มาเที่ยวก็ช่วงประมาณสัก บ่ายสามกว่าๆบ่ายสาม ถึงสี่ห้าหกโมงแลงนะครับ มันสี บรรยากาศที่ดีมากเลยมันฮ้อนนะครับ เพราะว่าเขต เขตภาคอีสานที่ฮ้อนมาก
เอาย่าเอาย่าเป็นนางเอกช่อง
นี่ครับ
เอาย่าเป็นนางเอกช่อง
เอา เอาเอาไอ้ยายทวดมานำมัน
<laughs>
มันอยากมาเบิงแต่ว่า
เอายามานำเหมือนติ
ตรงมา
ผู้ใดยังไม่เป็นลูกไผ่
ตรงบังคับมานะครับเพิ่นว่าเพิ่นฮ้อน นะครับนักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ นี่ครับ บ่รู้ว่าประมาณจักไรดีครับผมก็คาดการณ์บ่ถูกคือกัน
โอ้ประมาณได้อยู่แล้วจักยี่สิบกว่าไร่อยู่แล้วมั้ง
นี่นี่แหละครับ
ได้อยู่แล้ว ยี่สิบกว่าไร่
อำเภอวารินชำราบ ครับอยู่ตำบลแสนสุขนะครับเด้อ นี่ครับ บรรยากาศเหมาะกับการถ่ายรูปนะครับ มาเดียวก็ได้มาคู่ก็ได้นะครับ นี่ครับพี่น้อง ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับมาได้เด้อครับเด้อ นี่ครับ แดดฮ้อน ครับ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาเรื่อยๆนะครับ
ไปแต่ง สะพานบ่เอา
สะพาน นี่ครับมันสิ
อุ้ยใหญ่กว่าหนาคน
มาประมาณสักสี่ห้าหกโมงแลงนี่ครับกำลังพอดี กับตอนเช้าๆนะครับพี่น้องมาเลย นะครับ ทุ่ง ทุ่งทานตะวันนะครับ บันกอ
ช่วง ช่วงบ่ายทานตะวันก้มหน้า
นี่ครับ พี่น้องเบิ่งครับ
ไปโน่น ไปด้วยแล้วแม่ไปนั่งถ่ายคนก็ได้ คนสวยอยู่ตรงนี้
นี่ครับ
ต้นงามค่ะต้นใหญ่ต้นงาม
ทานตะวัน
แปดนาทีแล้วป่ะ ถ้าแปดก็ปิด
ห้า
เออเอาให้มันได้แปด
ครับบรรยากาศ บรรยากาศโดยรวมในขณะนี้นะครับพี่น้อง แดดอ่อนๆ อ่าดอกทานตะวันก็พร้อมที่จะเงยหน้าจักหน่อยนะครับ เพราะมันแดดแห้งเมื่อช่วงประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาถึงบ่ายสองบ่ายสามแดดหนักครับ แล้วก็ นี่แหละครับความสวยความงามเพิ่นเนาะ ซึ่ง ไร่ทานตะวันแห่งนี้ก็ อยู่ที่อำเภอวารินชำราบนะครับตำบลแสนสุข บ้านกอบ้านน้ำค่ำนะครับ
อู้นักขุนเหลืองอารามแห้ง
นี่ครับ
ทำไมช่วงบ่ายมันต้องหน้า
ดอกมันก็สีกลมๆนะจังน้อย
ไม่มันมันดอกมันใหญ่จัดแล้วนี่ใหญ่เนาะ ดอกมันใหญ่มันรับน้ำหนักข้อบ่ไหวแล้วเนาะมันน้ำหนักหลายเนาะ
เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวจะเอาคลิปที่ผมถ่ายนี่ลงในช่อง นี่ให้พ่อแม่พี่น้อง
เออมันข้อหักเลยไหม พูดฮะ น้ำหนักดอกมันมันเม็ดมันใหญ่เนาะ
อันนี้ผม ผมเบิ่งด้านด้านด้านข้างมันนะครับคล้ายๆว่ามันสิ
อุ้ยเม็ดมันนี่ขาย ขายได้หลายเลยนี่
มันสิไปตามตามทิศทางนะครับทิศทางลมประมาณนะครับ เอาเห็นถ้าเป็นคนก็จะประมาณงอนตอนะครับ
ท่านตะวันเข้าไปเฮ็ดกบ
สันงอน
กันงอน
เอ้าเบิ้งเบิ้งเบิดเบิดไกลนี่มันบ่เป็นหน่อยๆเลย
ต้นยัง
ต้นบักเมา
นี่ครับนักท่องเที่ยวมันก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจกันอยู่แถวนี้ครับ
ต้นบักเมา ต้นบักเมาต้นบักหว่า ว่ามันมีหน่วยบักหว่าเอา มันยากมันอยู่
กำลังกำลังเป็นดอก
เอ้ามาเข้าไปสระ
กำลังเป็นดอกเอาไม่หู
โอ้
เอาหมาหาย
โอ้ประเทศงามเนาะ ดีให้คนนี้
เจ็ดนาทีแปดกว่าๆก็ตีแต่ละเอา
นี่ครับ
เอาไปเหรอ
สถานที่
ปุยปุย
โอเคนะครับสถานที่ ทัดกันไปหั่นกับต่อกันไปหั่นกับเป็นพวกข้าวโพดนะครับข้าวโพด ข้าวโพดที่เข้าไปทำ หัวอาหารสัตว์นะครับ นี่ครับ บ้านเรือนคนก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ทยอยกันมาเรื่อยครับบ่ขาดครับแต่ละมื้อบ่มีวันหยุดครับตรงนี้
ย่ามันเพิ่งจะเฮ็ดของ
นะครับอยู่ประมาณนี้อ่ะหน่อยแปดนาที
หน้าใหญ่สุนเลยนี่
แปดพอดี
จะ ลงบ่ดาลาเดือนเข้าไว้
เอาคือปิดบ่ได้แล้วบัดนี้